สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับหัวหน้าเซลล์ของคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพทุกท่านนะคะ วันนี้เรากลับมาบทเรียนเซลล์ซึ่งเป็นบทที่ สิบเจ็ด นะคะ วันนี้เป็นบทที่ สิบเจ็ด แล้วก็วันนี้เนื้อหาของบทนี้ก็คือเป็นเรื่องของการตัดความสัมพันธ์กับความบาปตัดสัมพันธ์กับความบาป เออ นี่ก็คือเป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกเช่นเดียวกันนะ แม้ว่าตอนที่เราก่อนเราเชื่อพระเจ้าเราบอกว่าเออเรามีความบาปเราเป็นคนบาปแต่พอมาเชื่อในพระเจ้าแล้วพระเจ้ายกบาปให้เราก็จริง แต่ว่าทุกวันที่เราเดินดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ โลกที่เต็มไปด้วยความบาปและโลกที่เต็มไปด้วยความบาป การล่อลวงให้เราทำความผิดบาปเนี่ยมันจึงมีอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่เราเองอ่ะจะต้องตัดสินใจว่าถ้าเราจะดำเนินชีวิตแบบติดตามพระเจ้าความตั้งใจที่เราจะต้องมีคืออะไร ตั้งใจที่จะตัดความสัมพันธ์กับความบาปในทุกรูปแบบ เพราะอะไร เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเรามีความอ่อนแอเนี่ยไม่หนักแน่นในเรื่องของความเชื่อเนี่ย ในที่สุดมันจะนำให้เราไปสู่การทำบาป และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำความบาปอะต่อให้เราจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหน ทุกความสำเร็จจะไม่มีความหมายเลย มันจะถูกลืมด้วยความบาปที่เราได้กระทำ ดังนั้นเนี่ยพระเจ้าต้องการหนุนใจคนของพระเจ้า พระเจ้าอยากให้เราสำเร็จ พระเจ้าอยากให้เราถวายเกียรติ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือกำจัดความบาปหรือว่าตัดสัมพันธ์กับความบาปในทุกรูปแบบนะคะ เพื่อที่มันจะไม่นำชีวิตของเราไปในด้านที่แบบแย่ อุปนิสัยของแต่ละคนเนี่ยคืออิทธิพลที่ยอดเยี่ยมสำหรับตัวของเขาเอง เวลาที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีอิทธิพลกับคนอื่น แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นคริสเตียนแล้วมีความบาป เราจะไม่มีอิทธิพลหรืออิทธิพลนั้นจะเป็นอิทธิพลในแง่ลบไปเลย และทำให้พระเจ้าเสื่อมเสียพระเกียรติแต่ว่า เอ่อเราสามารถให้พระเจ้าได้รับเกียรติก็ต่อเมื่อชีวิตของเราอะได้ตั้งใจที่จะตัดสัมพันธ์กับความบาป แล้วก็ชีวิตของเรามาเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งใจที่จะตัดความสัมพันธ์กับความบาป ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเป็นคริสเตียนแล้วคุณจะบริสุทธิ์ผุดผ่องคุณจะไม่บาปเลยไม่ใช่เอ่อในพระคัมภีร์จำไม่ได้แล้วพระคัมภีร์อะไรที่บอกว่าเวลาที่เราเป็นคริสเตียนน่ะเราถือว่าเราไม่มีปกติในการทำบาป ไม่มีปกติในการทำบาป แต่อาจจะผิดปกติเผลอไปทำความบาปได้ แต่เวลาที่คริสเตียนรู้ตัวว่าเราทำบาปเราจะรีบกลับออกมาจากความบาป ตัวอย่างหนึ่งที่คุณพ่อเคยยกก็คือว่าวิสัยของแมวนะ วิสัยของแมวก็คือว่าถ้าเวลามันถูกน้ำมันก็จะรีบสะบัดเลย เพราะมันรู้สึกว่ามันมันไม่ได้ตัวของมันเนี่ยจะต้องจะต้องไม่สกปรกกับน้ำอ่าแต่มันจะคนละวิสัยกับวิสัยของหมู หมูเนี่ยต่อให้อาบน้ำให้มันสะอาดแค่ไหนมันก็จะวิ่งลงไปอยู่คลุกกับขี้โคลนวิถีชีวิตของคริสเตียนก็เหมือนกันให้เปรียบก็เป็นวิถีของแมว เมื่อไหร่ที่เราอาจจะหล่นเอ่อเราอาจจะเผลอ ไปทำความบาป แต่พอเรารู้ตัวเราจะรีบสะบัดแล้วก็รีบหนีออกจากความบาปเนี่ยเหมือนกันอันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราคิดถึงภาพนี้ไม่ใช่ว่าอ่ะไหนๆบาปแล้วก็จมอยู่กับบาปเหมือนกับเหมือนกับหมูที่ชอบอยู่กับความสกปรกกับไม่ใช่นะคะเราต้องพยายามที่จะตัดใจตัดตัดความสัมพันธ์ออกจากสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ในที่สุดถ้าเราตัดได้ถ้าเราทำได้ผู้คนเวลาที่เขารู้ว่าเราเชื่อในพระเจ้าและพอเราเชื่อในพระเจ้าแล้วชีวิตของเรามันดีขึ้นดีขึ้นอะไรที่มันเคยบาปอะไรที่มันเคยผิดแล้วตัดออกหมดเลยตัดออกหมดเลยตัดออกหมดเลยในที่สุดชีวิตของคนคนนั้นจะเป็นชีวิตที่อัศจรรย์จนกระทั่งแบบว่าสามารถเป็นพยานได้ว่าเนี่ยเพราะเขาเชื่อพระเจ้าชีวิตของเขาจึงได้ดีขึ้นและชีวิตของเขาอ่ะจะอยู่เหนือความบาปแล้วก็สามารถตัดความบาปออกจากชีวิตได้แล้วก็เราจะต้องรู้ว่าพระเจ้าเนี่ย ต้องการพระเจ้าเลือกสรรชีวิตของเราแล้วต้องการสร้างชีวิตของเราให้กลายเป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อโลกใบนี้นำให้โลกใบนี้ได้รู้จักกับพระเจ้าดังนั้นมันก็ขึ้นกับชีวิตของเรานะคะว่าเวลาที่เราเจอการล่อลวงเกี่ยวกับเรื่องของความบาปเนี่ยเราจะตัดสินใจทำอย่างไรแล้วก็สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าจะสอนเราแล้วก็เสริมสร้างชีวิตของเราอ่ะเราจะต้องยอมรับเลยว่าหลายครั้งพระเจ้าสร้างให้เราเข้มแข็งผ่านความยากลำบากพระเจ้าสร้างให้เราเข้มแข็งผ่านความยากลำบากเวลาที่เราเจอกับความยากลำบากอย่าไปมองว่าโอ้โหเราถูกพระเจ้าลงโทษแต่จริงๆมันคือสนามรบหรือว่าสนามสนามฝึกฝนในฝ่ายวิญญาณเพื่อให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็สามารถที่จะตัดสัมพันธ์กับความบาปในทุกรูปแบบได้จริงๆนะคะแล้วก็ในวันนี้เรามีรายละเอียดอยู่ทั้งหมดสามประการและมีรายละเอียดอยู่ทั้งหมดสามประการว่าเอ๊ะขบวนการที่เราจะตัดสัมพันธ์กับความบาปเนี่ยมันจะต้องทำยังไงล่ะเพื่อเราจะได้จริงๆฟังแล้วทั้งเป็นการหนุนใจตัวเองแล้วก็ฟังแล้วก็เป็นการหนุนใจคนอื่นว่าเวลาที่เราจะสอนนะคะมันไม่ได้หมายความว่าเราอย่าไปทำท่าทีรังเกียจของเอ่อคนบาปเนาะเรารังเกียจพฤติกรรมของความบาปแต่เราไม่ได้รังเกียจคนบาปและก็เราย้อนระลึกถึงตัวเราเองเสมอว่าเราเองก็บาปในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งแต่ว่าความพยายามของเราอะ มาหนุนใจให้กับทีมหรือว่าคนที่เราสร้างหรือว่าคนที่เราสอนมามาใช้ความพยายามร่วมกันมาพึ่งพาพระเจ้าร่วมกันเพื่อที่ความบาปจะค่อยๆน้อยลงในชีวิตของเรานะแล้วชีวิตของเราจะได้เป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์ได้มากขึ้นนะคะประการที่หนึ่งสิ่งที่เราจะต้องตระหนักเลยก็คือว่าทุกอย่างเกิดจากการฝึกฝนประการที่หนึ่งถ้าเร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 าจะต้องตระหนักเลยว่าเอ๊ะฉันจะตัดความสัมพันธ์กับความบาปได้ยังไงล่ะประการที่หนึ่งจะต้องเกิดจากการฝึกฝนมันไม่ใช่แค่บอกว่าโอเคอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าหรือว่าพึ่งพาฤทธิ์อำนาจของพระโลหิตของพระเยซูอธิษฐานปุ๊บตัดปั๊บชับชับไปเลยมัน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 ไม่ใช่อ่ะมันเป็นขบวนการที่เราจะต้องใช้เวลาแล้วก็เป็นขบวนการที่เราจะต้องฝึกฝนซึ่งคำหนึ่งที่คุณพ่อหนุนใจอยู่เสมอว่าเวลาที่เราจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันจะต้องเริ่มต้นจากการฝืนมันจะต้องเริ่มต้นจากการฝืนและการฝืนน่ะเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกแล้วฝืนไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนอาทิเช่นเวลาที่พระเจ้าบอกว่า ให้ให้อวยพรกับคนแช่งด่าโอ้โหตอนแรกอะเราเราเราคงทำไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าเราตั้งใจจะทำตามแนวทางของพระเจ้าแม้ว่าภายในของเราอะไม่ได้อยากอวยพรเขานะแต่เราฝึกเราฝืนพยายามจะพูดออกมาพยายามจะอวยพรเขาให้ได้เราอาจจะไม่รู้ตัวนะแวบแรกเราอาจจะฝึกเราอาจจะฝืนแต่ลองทำทุกวันทำทุกวันทำทุกวันในที่สุดการฝึกและการฝืนมันกลายเป็นธรรมชาติชีวิตของเราและถ้าเราอวยพรใครบ่อยๆเราจะเราจะเราจะไม่มีความรู้สึกว่าเราจะอยากจะแช่งด่าเขาอีกต่อไปนะคะดังนั้นสิ่งที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันก็คือว่าถ้าเราจะตัดสัมพันธ์กับความบาปเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องแค่วัน หรือเป็นเรื่องแค่เวลาชั่วประเดี๋ยวประดาวแต่ต้องเป็นเรื่องของการฝึกเป็นเรื่องของการฝึกเป็นเรื่องของการฝืนเป็นเรื่องของการฝึกฝนเรามาดูตัวอย่างของกษัตริย์ดาวิดนะคะกษัตริย์ดาวิดเนี่ยเราพูดถึงกษัตริย์ดาวิดในหลายๆบทแล้วก็ ในตอนแรกอะตอนที่กษัตริย์ดาวิดได้หนีไปที่ถ้ำอดุลลัมเพราะว่าความอิจฉาของกษัตริย์ซาอูลดาวิดก็หนีไปแล้วก็ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองบอกว่าเมื่อพี่ชายของท่านและพงพันธ์บิดาของท่านทั้งสิ้นได้ยินเรื่องเขาก็ลงไปหาท่านที่นั่นนอกนั้นทุกคนที่มีความทุกข์ยากและทุกคนที่มีหนี้สินและทุกคนที่ไม่มีความพอใจก็พากันมาหาท่านเอ่อเราเราหยิบยกเรื่องนี้มาบ่อยๆว่าเวลาที่ดาวิดสร้างทีมอะเวลาที่ดาวิดสร้างทีมหรือว่า หนุนใจทีมจากคนที่แบบ แย่ๆคนที่เคยอยู่ในความบาปแต่กลายเป็นทีมที่เคยอยู่ในความบาปเขาสามารถตัดสัมพันธ์กับความบาปแล้วกลายเป็นทีมที่แบบเกรียงไกรมากเพราะอะไรกษัตริย์ดาวิดใช้เวลาในการฝึกฝนกลุ่มบุคคลเหล่านี้นะคะใช้เวลาหลายปีเอากลุ่มบุคคลเหล่านี้เมื่อกี้บอกแล้วว่ามีกลุ่มบุคคลแบบไหนที่มันเป็นนัยยะสื่อให้เราเห็นว่าทุกคนก่อนที่เราจะถูกรับการสร้างที่มาจากพระเจ้าแล้วก็มีความบาปปนเปื้อนอยู่กลุ่มคนที่มาอยู่กับดาวิดคือว่ามีความทุกข์ยากมีหนี้สินมีความไม่พอใจเหมือนมีความโกรธแค้นมีความขมขื่นอยู่ภายในฟังดูแล้วเป็นทีมที่ไม่ได้มีความพร้อมเลยแต่เขามารวมตัวกันอยู่กับดาวิดแล้วสิ่งที่ดาวิดช่วยเขาก็คือว่าพยายามอยู่หลายปีเพื่อหล่อหลอมอุปนิสัยของคนเหล่านี้เพราะว่าภูมิหลังของแต่ละคนเนี่ยแต่ละคนก็แย่มากแต่ดาวิดใช้ความอดทนแล้วก็ใช้สติปัญญาที่มาจากพระเจ้าดาวิดสร้างกลุ่มบุคคลเหล่านั้นทีละเล็กทีละน้อยจนในที่สุดกลายเป็นกองทัพที่เข้มแข็งแล้วก็ยิ่งใหญ่แล้วก็เกรียงไกรที่สุดของอิสราเอลในยุคนั้นเลยนะคะเพราะว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้ถูกสร้างให้มีใจเดียวกันแล้วก็ รู้วิธีที่จะเอาชนะด้วยด้วยความพร้อมเพรียงกันนะแล้วในที่สุดทหารทั้งสามสิบชื่อที่มีบันทึกในประวัติศาสตร์ก็คือเนี่ยทหารที่มาจากคนกลุ่มนี้ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะเอามาหนุนใจเราเกี่ยวกับเรื่องของว่า เราอาจจะเคยมีความผิดความบาปที่มันอยู่ในชีวิตของเราอะนะคะแต่ว่าถ้าวันหนึ่งที่เรายอมรับการฝึกฝนจากพระเจ้ายอมรับการสร้างชีวิตสร้างจากพระวจนะสร้างจากบทเรียนสร้างจากการร่วมกันปฏิบัติรับใช้พระเจ้าหรือสร้างในวิถีต่างๆเนี่ยในที่สุดอ่ะคนที่แย่ๆก็สามารถลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมได้เหมือนกองทัพของของของดาวิดเนี่ยแหละเริ่มต้นจากกลุ่มคนที่แย่เลยแต่ในที่สุดจบลงอย่างคนที่แบบยิ่งใหญ่แล้วก็ถวายเกียรติพระเจ้านี่คือภาพเดียวกันที่พระเจ้าอยากจะมองเห็นในคนของพระเจ้าเวลาที่เรามาเชื่อในพระเจ้าความเชื่อในพระเจ้าไม่ได้เป็นเรื่องของศาสนาแต่เป็นเรื่องของชีวิตและคุณพ่อมักจะยกยกตัวอย่างของคำของอาจารย์บิลลี่เกรแฮมบอกว่าผู้คนจะถกเถียงกันในหลักข้อเชื่อแต่ไม่มีใครสามารถเถียงชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์ได้นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องสำแดงออกชีวิตเก่าเราอาจจะแปดเปื้อนบาปหรือเต็มไปด้วยความบาปแบบเต็มๆเลยไม่เป็นไรพระเจ้าไม่ถือเพราะก่อนหน้านั้นเรายังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าแต่พอเรามารู้จักกับพระเจ้าแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องตัดสิ่งที่เป็นความบาปออกจากชีวิตของเราเพื่ออะไรพระเจ้าจะได้ยกชูชีวิตของเราไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็เราจะมีอิทธิพลต่อคนที่อยู่รอบข้างนะคะแล้วก็ ทหารที่คุณจะต้องนำทหารที่คุณจะต้องการในกลุ่มเซลล์หรือว่าทีมที่เราต้องการในคริสตจักรเนี่ยเวลาเนี้ยเราอาจจะยังมองไม่เห็นพวกเขาเพราะอะไรแต่ละคนน่ะถูกกลบถูกปิดไว้ด้วยความผิดบาปแต่ว่าเอ่อเวลาที่เราจะทำงานร่วมกันกับใครเนี่ยเราจะต้องไม่ถอดใจแล้วก็เมื่อถึงเวลาที่เราฝึกฝนเขามาอย่างดีแล้วสร้างเขามาอย่างดีในที่สุดอ่ะเขาก็จะเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้การได้เหมือนกับเราอันนี้เป็นภาพเดียวกันกับเราว่าเวลาเมื่อก่อนก่อนเราจะจะมามีความเข้มแข็งเนี่ยเมื่อก่อนเราก็บาปชั่วมาเยอะถูกไหมคะเวลาคริสเตียนให้สำรวจชีวิตของตัวเองอ่ะเราจะพบว่าเวลาที่เรามองย้อนกลับไปเนี่ยเราจะพบว่าเรามาไกลเหลือเกินแล้วเมื่อพระเจ้าทรงนำนะคะแล้วก็พระเจ้าพูดไว้ในพระคัมภีร์กับกษัตริย์ดาวิดนี่แหละพระเจ้าพระเจ้านำเรามาไกลขนาดนี้พระเจ้าจะไม่ทิ้งเราไว้กลางทางเพราะฉะนั้นเนี่ยในในส่วนตัวพระเจ้าไม่ทิ้งเรากลางทางอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่คริสเตียนอ่ะจะทิ้งพระเจ้ากลางทางเทพระเจ้ากลางทางและในที่สุดกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับความบาปแต่ว่าวันนี้บทเรียนนี้ต้องการจะหนุนใจเราว่าเราบาปมาเยอะไม่เป็นไรตั้งใจนะฝึกฝนแล้วก็เอาตัวเองเข้ามาอยู่ในมิติในฝ่ายวิญญาณรับการสร้างรับการสอนรับการหนุนใจการที่เราได้ฟังบทเรียนเซลล์หรือว่าบทเรียนผู้นำในแต่ละสัปดาห์เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้เราเข้มแข็งในความเชื่อและจะทำให้เรากำจัดสิ่งที่ไม่ถูกต้องออกไปจากชีวิตของเราได้นะคะโอเคประการที่สองประการที่สองคืออะไรประการแรกเราพูดถึงว่าเราจะตัดความสัมพันธ์ของกับความกับความบาปได้จะต้องมีการฝึกฝน ยอมรับการฝึกฝนนะคะแล้วก็ฝึกฝนคนอื่นด้วยแล้วก็ประการที่สองจงระวังศัตรูที่ซ่อนอยู่โหอันนี้น่ากลัวมากเลยนะเพราะว่า ศัตรูของเราอ่ะบางครั้งมันก็ไม่เปิดเผยแล้วก็สำแดงตัวตนเวลาที่ศัตรูที่มันสำแดงตัวตนน่ะเรากำจัดง่ายเนาะเราใช้ฤทธิ์อำนาจในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าได้มันก็ไปแต่ว่าศัตรูที่ไม่ปรากฏตัวบางทีมันเหมือนกับถ้าให้อินยกตัวอย่างมันก็เหมือนกับโรคร้ายที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราโรคมะเร็งเนี้ยโรคมะเร็งมันไม่ปรากฏตัวมันปรากฏตัวอีกทีตอนที่ตอนที่เราไปเจอมันระดับสามระดับสี่แล้วหลายคนบางครั้งก็ต้องตายด้วยโรคนี้ดังนั้นเหมือนกันน่ะมีความบาปหรือว่าศัตรูของเราบางอย่างที่มันจะไม่เปิดเผยตัวตนแต่มันซ่อนอยู่ในชีวิตของเราและรอวันที่เราจะพังพินาศเมื่อเราไม่จัดการแก้ไขตั้งแต่ในเบื้องต้นดังนั้นในพระธรรมผู้วินิจฉัยนะคะในพระธรรมผู้วินิจฉัยเนี่ยบอกเราถึงความแตกต่างของศัตรูสองอย่าง หนึ่งก็คือเป็นศัตรูที่เราจะต้องกำราบ สองเป็นศัตรูที่เราจะต้องจัดการแบบถอนรากถอนโคนมันมีบางอย่างที่เวลาเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคพระเจ้าให้เรากำจัดตรงนั้นก็จบไปแต่มีศัตรูอีกบางอย่างที่พระเจ้าย้ำบอกว่าให้ถอนรากถอนโคนออกมาเลยซึ่งมันก็คือความบาปที่อยู่ในชีวิตของเราเนี่ยแหละในในตอนนั้นในช่วงนั้นเนี่ยพระเจ้าบัญชาให้ไม่ไม่บอกกับอิสราเอลว่าอย่าเป็นพันธมิตรกับชนชาติใดนะเพราะในสมัยนั้นน่ะทุกชนชาติก็คือยกเว้นชนชาติของพระเจ้าเขาเป็นชนชาติที่ไหว้รูปเคารพอ่ะนำตัวเองอยู่ภายใต้อานุภาพของความบาปแต่ว่ามีเพียงชนชาติของพระเจ้าที่บริสุทธิ์พระเจ้าก็เลยบอกอิสราเอลว่าอย่าไปทำพันธมิตรกับชนชาติอื่นๆในคานาอันในคานาอันแล้วก็พวกเขาจะต้องพิชิตแล้วก็จัดการกลุ่มคนนั้นน่ะให้สิ้นซากให้สิ้นซากเลยนะเพราะไม่อย่างนั้นน่ะในที่สุดเราไปอ่านพระคัมภีร์สิคะในที่สุดอ่ะถ้าเราไม่จำกัดบาปเนี่ยบาปมันจะเหมือนกับเป็นหนามข้างแคร่เป็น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 หอกข้างแคร่แล้วก็เป็นหนามที่อยู่ในเนื้อของเราเองในที่สุดมันจะทำลายเราตอนนั้นน่ะตอนที่พระเจ้าบอกว่าถ้าไปเข้าคานาอันแล้วอย่าเป็นมิตรกับใครเลยนะไปทำลายให้หมดเลยมีบางเผ่าของอิสราเอลก็เชื่อฟังแต่บางเผ่าก็ดื้อดึงไม่เชื่อฟังแล้วก็ ผสมผสานเป็นการให้ศัตรูจ่ายเครื่องบรรณาการแทนให้จริงๆมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องเลยนะคะคริสเตียนหลายครั้งเนี่ยเราก็มาใช้มิติของความคิดของมนุษย์ว่าดีกว่าพระเจ้าแต่ข้อควรระวังคืออะไรที่เป็นคำสั่งพระเจ้าบอกให้ทำยังไงก็ทำอย่างนั้นเถอะอย่าอย่าไปฉลาดกว่าพระเจ้าเลยเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้และในที่สุดเราก็เห็นแล้วว่าผลของการที่บางคนคิดว่าตัวเองฉลาดกว่าพระเจ้าโดยการไม่เชื่อฟังและคิดว่าอีกแบบหนึ่งที่เราคิดมันน่าจะดีกว่าท้ายที่สุดแล้วมันมันไม่ได้ดีกว่าเลยอะความคิดของมนุษย์ไม่เคยดีกว่าพระเจ้าเลยความคิดของพระเจ้าน่ะดีที่สุดแล้วก็ในสมัยนั้นมันก็เปรียบกับคนในสมัยนี้เวลาที่คริสเตียนเมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้าแล้วเนี่ยบางคนก็เข้ามาพร้อมกับความอ่อนแอหรือว่าความบาปบางอย่างที่ทำให้เขาอ่อนแอแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าชีวิตฝ่ายวิญญาณของเขาเข้มแข็งเนี่ยเขาก็สามารถควบคุมความอ่อนแอได้ถูกไหมคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราละเลยชีวิตฝ่ายวิญญาณของตนน่ะความอ่อนแอนั้นน่ะมันจะกลับกลายเป็นป้อมที่เข้มแข็งแล้วก็หันมาทำลายเขาเองคือพระเจ้าเตือนตั้งแต่ตั้งแต่ในสมัยยุคของนู่นให้ไปยึดคานาอันให้ไปทำลายให้สิ้นซากวันที่เราไม่ทำลายมันให้สิ้นซากอ่ะ ตอนเราแข็งแรงไม่เป็นไรสิคะแต่ตอนที่เราอ่อนแอสิ่งที่เราไม่ยอมทำลายมันมันจะย้อนกลับมาทำลายเราเหมือนกับความบาปนี่แหละบางครั้งเราเก็บสะสมไว้บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บเก็บความบาปอันนี้เอาไว้ก่อนเราเลิกไม่ได้เราละไม่ได้แต่ในที่สุดวันหนึ่งอ่ะมันจะต้องมีสิวันที่คนอ่อนแอในความเชื่อความอ่อนแอนั้นอ่ะมันจะเป็นจุดที่จะพลิกทำให้ชีวิตของเราอ่ะแย่ลงดังนั้น การที่จะบอกว่าเราจะตัดความสัมพันธ์ตัดตัดสัมพันธ์กับความบาปเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของการฝึกฝนนะคะแต่ยังต้องเป็นการระวังรู้ว่าศัตรูมันซ่อนอยู่ในชีวิตของเรานะคะแล้วก็ในแต่ละครั้งที่พระเจ้าส่งเราออกไปพิชิตศึกหรือว่ากลุ่มคนที่เราต้องเผชิญหรือปัญหาที่เราต้องเผชิญเนี่ยพระเจ้าต้องการให้เราถอนรากถอนโคนศัตรูของเราแล้วก็ไม่เป็นพันธมิตรกับมันเด็ดขาดศัตรูในที่นี้พูดถึงความบาปไงอย่าไปอลุ่มอล่วยกับความบาปทั้งสิ้นแล้วก็หนังสือเล่มนี้มีข้อความหนึ่งที่อินชอบมากก็คือเรื่องนี้เรื่องนี้หมายถึงเรื่องที่พระเจ้าบอกคนของพระเจ้าว่าให้ทำลายทั้งหมดที่อยู่ในคานาอันนะคะ เรื่องนี้สอนแล้วว่าเมื่อเราเข้าสู่เส้นทางของคริสเตียนเราควรจัดการกับสิ่งที่ใช้การไม่ได้ทุกอย่างให้สิ้นซากและไม่เป็นมิตรกับสิ่งที่ให้โทษ เมื่อเรามาเดินในวิถีของพระเจ้าควรจัดการทุกอย่างที่มันใช้การไม่ได้แล้วสำคัญที่สุดพระเจ้าย้ำบอกว่าอะไรไม่เป็นมิตรกับสิ่งที่ให้โทษอะไรก็ตามที่มันเป็นโทษกับชีวิตของเราอย่าไปเป็นมิตรกับมันและพระเจ้าบอกแล้วว่าการเป็นมิตรกับโลกคือการเป็นศัตรูกับพระเจ้าดังนั้นการที่เราจะใช้ชีวิตกับพระเจ้าหรือหรือตัดความบาปได้เนี่ยเราจำเป็นต้องเป็นมิตรกับพระเจ้าแล้วก็เป็นศัตรูกับมารซาตานและเป็นศัตรูกับความบาปอย่าเผลอไปเป็นมิตรกับความบาปและกลายเป็นศัตรูกับพระเจ้านะคะชีวิตเรามันจะยิ่งพังเลยแล้วก็ ในหนังสือเล่มนี้แนะนำบอกว่ามีเส้นอยู่เส้นหนึ่งในชีวิตของคริสเตียนน่ะเขาเรียกเส้นนั้นว่าเส้นแห่งการวินิจฉัยอันมีหลักเส้นแห่งการวินิจฉัยอันมีหลักแล้วเป็นเส้นที่เป็นจุดสมดุลระหว่างจุดที่พระเจ้าต้องการให้เรายึดนะคะจุดที่พระเจ้าต้องการให้เรายึดแล้วก็แสดงถึงความสมดุลในฝ่ายอารมณ์แล้วก็จิตวิญญาณของเรานะคะแต่ว่าเเราเราจะอยู่เหนือเส้นนี้หรืออยู่ใต้เส้นนี้ไม่ได้มันจะดูให้มันจะทำให้เราแย่ยุทธอุบายของมารก็คือว่ากดดันให้เราเคลื่อนออกจากเส้นตรงนี้กดดันให้เราเคลื่อนออกจากเส้นตรงนี้ด้วยความยากลำบากนะดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงบอกเราในพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่สามบอกว่าอย่าคิดถือตัวเกินกว่าที่ตนควรจะคิดนั้นแต่จงคิดให้ถ่อมสุขุมกับขนาดความเชื่อที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่ท่านเราก็คือว่าอย่ายอมรับการไม่นับถือในตัวเองแล้วก็เราจงไปยืนอยู่บนจุดที่พระเจ้าประทานให้กับเราเอาชนะศัตรูที่ยังซ่อนอยู่ในชีวิตของเราให้ได้นะคะเอาชนะศัตรูที่ยังซ่อนอยู่ในชีวิตของเราให้ได้แล้วก็ อยู่บนเส้นที่พระเจ้าวางเอาไว้อะอะไรที่พระเจ้าบอกให้กำจัดก็ต้องกำจัดให้หมดอย่าเหลือไว้และอย่าคิดว่าตัวเองฉลาดกว่าพระเจ้าเพราะในที่สุดสิ่งนั้นมันจะย้อนกลับมาทำลายเราแล้วก็ประการที่สามประการสุดท้ายนะคะพูดถึงการตัดความสัมพันธ์กับความบาปประการที่สามก็คือว่าความชั่วร้ายอ่ะต้องถูกกำจัดให้สิ้นซากความชั่วร้ายต้องถูกกำจัดให้สิ้นซากอย่าเหลือเอาไว้อย่าเหลือเอาไว้อย่าไปมีเยื่อใยเพราะในที่สุดอ่ะมันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราเราอารมณ์ว่าเราเป็นคริสเตียนแล้วแต่เรายังตัดบัวแล้วยังเหลือใยแล้วในที่สุดนั้นหรืออารมณ์เหมือนกับถ่านไฟเก่าที่มันคอยคุขึ้นมาน่ะเวลาที่เรามีพระเจ้าก็ต้องมีพระเจ้าแบบเพียวๆเลยจะต้องไม่เอาอันอื่นเข้ามาปะปนกับพระเจ้ารวมไปถึงชีวิตของเราด้วยที่แบบความบาปพระเจ้ายกแล้วก็อย่าเอาตัวเองอ่ะไปเกี่ยวข้องกับความบาปมันเหมือนจะเป็นสะพานเชื่อมหรือมันจะเป็นสื่อหรือมันจะเป็นถ่านไฟเก่าที่มันจะคุขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วมันจะเผาไหม้ทำลายชีวิตของเราเมื่อเรามีศัตรูที่ซ่อนเร้นแต่ยังไม่ถูกจัดการเนี่ยในที่สุดศัตรูนั้นอ่ะมันจะใช้อำนาจนั้นบังคับเราแม้ว่าเราต้องการเป็นอิสระมากแค่ไหนแต่ว่าเราต้องรู้เลยว่าศัตรูมันแข็งแกร่งกว่าเราและมันก็จะใช้อำนาจของมันอ่ะบังคับควบคุมคนนั้นเอาไว้ไม่ได้เป็นรูปแบบของการถูกผีสิงนะคะไม่ใช่เป็นรูปแบบของการถูกผีสิงแต่มันเหมือนโซ่ตรวนแล้วก็พันธนาการบางอย่างอยากหลุดอยากเลิกแต่ทำไม่ได้แล้วมันก็เอาอารมณ์เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับคนเรามีความลับอ่ะแล้วมาซาตานมันก็เอาความลับนั้นมันขู่เราตลอดเวลาทำให้เราไม่ได้รับการปลดปล่อยอันนี้คือสิ่งที่อันตรายมากแล้วก็ทำให้เขาไม่มีอิสระแล้วก็ไม่สามารถหนีออกมาจากเหตุการณ์นั้นได้ดังนั้นพระเจ้าอ่ะบอกไว้ล่วงหน้าเลยเพื่อจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเราก็คือว่าเราต้องกำจัดศัตรูแบบถอนรากถอนโคนเพื่อจะใช้ชีวิตในเสรีภาพที่สมบูรณ์ได้แล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์อ่ะเป็นผู้เดียวที่สามารถปลดปล่อยชีวิตของเราจากสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ไปสู่สิ่งที่ดีได้เพราะว่าในทางที่แตกต่างระหว่างพระเจ้าหรือว่าศาสนาอื่นๆก็คือว่าศาสนาอื่นๆมีแต่คำสอนที่มีคุณงามความดีแต่ปราศจากฤทธิเดชที่จะทำให้คำสอนนั้นเป็นจริงได้แต่ว่าสำหรับชีวิตคริสเตียนพระเจ้ามีคำสอนที่แบบดีมากๆเป็นถ้อยคำของพระองค์และดีมากไปกว่านั้นคือการที่พระเจ้าทรงมีพระวิญญาณที่เป็นฤทธิเดชทำให้ชีวิตของเราอ่ะสามารถดีได้อย่างที่คำสอนได้บันทึกเอาไว้ดังนั้นถ้าเราอยากจะตัดจากความบาปนะเราเราจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาพระวิญญาณเป็นคนที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณและพระวิญญาณจะทำงานร่วมกับพระวจนะคนอยู่ฝ่ายพระวิญญาณคือคนที่อ่านพระวจนะของพระเจ้าอยู่เสมอใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าอยู่เสมอคนฝ่ายพระวิญญาณก็คือจะต้องมีผลของพระวิญญาณที่จะครอบครอบครองอยู่ในภายในชีวิตจิตใจนะคะดังนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะกำจัดสิ่งเหล่านั้นจริงๆเติมชีวิตของเราให้เต็มด้วยพระวิญญาณเมื่อไหร่ที่เราเติมชีวิตของเราให้เต็มด้วยพระวิญญาณเราจะไม่มีที่ว่างสำหรับวิญญาณอื่นๆอีกเลยนะคะแล้วเราดูตัวอย่างนะดาวิดนะคะดาวิดที่แบบเป็นเป็นตัวอย่างที่เรายกมาว่าเป็นตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่มากแต่วันหนึ่งดาวิดเองก็พ่ายแพ้แก่ความบาปแล้วก็เขาก็ปกปิดเขาไปไปไป ไปเอาภรรยาของคนที่มีสามีแล้วมาเป็นภรรยาของตัวเองแล้วก็ฆ่าสามีของนางด้วยซ้ำและดาวิดทำสิ่งเหล่านี้ปกปิดมันไว้เหมือนกับว่าจะไม่มีใครรู้อ่ะแต่ความจริงก็คือใครจะไม่รู้ล่ะหนึ่งพระเจ้ารู้สองตัวเรารู้และสามมารซาตานมันก็รู้มันก็จ้องดูเหตุการณ์อยู่นั่นแหละในสองซามูเอลบทที่สิบสองข้อที่สิบสี่บอกว่าเพราะฝ่าพระบาทได้เหยียดหยามพระเจ้าอย่างที่สุดด้วยการกระทำครั้งนี้ดังนั้นเนี่ย พระเจ้าเลยส่งผู้เผยพระวจนะนาธานมาเตือนดาวิดแล้วก็ตรัสกับเนี่ยบอกว่าดาวิดทำให้พระเจ้าเสียเกียรติมากแล้วศัตรูก็เห็นทุกอย่างที่ดาวิดกระทำลงไปแม้ว่าจะไม่ได้บอกใครก็ตามดังนั้นความชั่วร้ายเราจำเป็นจะต้องกำจัดให้สิ้นสุดแม้ว่าจะไม่มีใครมองไม่เห็นก็ตามพระเจ้ามองเห็นนะคะแล้วก็ศัตรูของเรามองเห็นเสมอสุดท้ายก็คือว่าพระเจ้าอ่ะแท้จริงแล้วพระเจ้าสามารถประทานแก่ดาวิดได้มากกว่านั้นแต่ว่าความบาปอ่ะหยุดความเจริญรุ่งเรืองที่กำลังจะมาถึงดาวิดเองได้เปิดประตูสู่คำแช่งสาปแล้วก็นำความชั่วร้ายเข้ามาสู่ในชีวิตของเขาเองแต่ถึงกระนั้นเมื่อเขาได้ยอมรับความผิดบาปเนี่ยเมื่อเขากลับใจใหม่พระเจ้าก็อภัยแล้วก็ยกโทษแต่เราพูดกันมาบ่อยๆว่าความบาปเนี่ยมีผลโดยตรงต่อสภาวะเศรษฐกิจของเรานะคะเวลาที่เอ๊ะเราเป็นคริสเตียนแล้วมีความรู้สึกว่าไม่ได้รับการปลดปล่อยเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย เป็นไปได้ว่าเรายังมีความบาปบางอย่างอยู่อย่างของกษัตริย์ดาวิดทันทีที่ทำความบาปตรงนี้พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าสามารถจะให้เขามากกว่านี้ก็ได้นะแต่พระเจ้าไม่ให้แล้วดังนั้นในความบาปอ่ะมันมันปิดกั้นประตูแห่งพระพรกับเราในหลายๆเรื่องนะคะในบทเรียนเซลล์ตรงนี้ก็เลยอยากจะหนุนใจว่าถ้าอยากจะตัดความสัมพันธ์กับความบาปนะคะประการแรกคือว่าเราจะต้องมีการฝึกฝนจะต้องฝึกจะต้องฝืนนะคะจะต้องฝึกจะต้องฝืนแล้วก็อะไรที่พระเจ้าบอกว่าจงก็ทำอะไรที่พระเจ้าบอกว่าอย่าแม้จะต้องฝึกจะต้องฝืนความรู้สึกของตัวเองก็ทำไปในที่สุดมันจะกลายเป็นธรรมชาติชีวิตแล้วก็ประการที่สองก็คือว่า เราต้องระวังศัตรูที่ ซ่อนอยู่ ศัตรูที่มันไม่เปิดเผยตัวศัตรูที่มันบังคับบัญชาอยู่เบื้องหลังแล้วก็ทำให้ชีวิตของเราอ่อนแอโดยการที่ไม่เป็นมิตรกับกับสิ่งที่ให้โทษทุกประการนะคะแล้วก็ประการที่สามก็คือว่าความชั่วร้ายทุกอย่างจะต้องถูกกำจัดให้สิ้นซากไม่อย่างนั้นน่ะมันจะกลับมากำจัดตัวของเราเองให้อินอธิษฐานด้วยกันนะคะแล้วก็แต่ละคนก็ลองคิดดูว่าในชีวิตของเรามีความบาปอะไรที่มันมันมันอยู่ในชีวิตของเราลองตั้งใจแล้วก็บอกกับพระเจ้าแล้วก็พึ่งพาพระเจ้าทุกอย่างพระเจ้าช่วยเราได้แต่เวลาที่พระเจ้าจะช่วยเราอะเราจำเป็นจะต้องมีความตั้งใจซะก่อนนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับบทเรียนในตอนนี้ซึ่งพระเจ้าปรารถนาให้คนของพระเจ้าได้ตัดความสัมพันธ์จากความบาปเพราะพระเจ้าต้องการใช้ชีวิตของเขาอย่างถวายเกียรติชีวิตของเขาจะไปกลายเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อผู้คนรอบข้างในช่วงเวลานี้ถ้าพี่น้องของข้าพระองค์มีความบาปอย่างหนึ่งอย่างใดและต้องการการหลุดพ้นขอฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทำงานเต็มขนาดทำให้เขาหลุดได้พ้นได้และเขาจะมีเสรีภาพฝ่ายวิญญาณที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ลูกจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับตัวเองในการที่จะตัดความบาปทุกอย่างได้เพื่อที่จะมีชีวิตถวายเกียรติพระเจ้านะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ